สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่มากนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยฟังแล้วแบบยังงงๆนะครับเพราะว่าอันนี้คือโปรไบโอติกอันดับหนึ่ง ยี่สิบสี่ ปีซ้อนของประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นการร่วมมือกันของ Amado Thailand กับยินตันเจแปนนะครับต้องบอกว่าโปรไบโอติกเนี่ยก็คือจุลินทรีย์นั่นเองเป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ครับหนึ่งซองเนี่ยนะครับใส่จุลินทรีย์เนี่ยนะครับไปถึง หมื่น ล้านตัวหลายคนบอกว่าเออเราเริ่มงงแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าจริงๆตั้งแต่เราคลอดเนี่ยนะครับในส่วนของเอ่อเรื่องรกเรื่องถุงน้ำคร่ำต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยมีจุลินทรีย์มีโปรไบโอติกเนี่ยติดตัวอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้ครับเป็นนวัตกรรมที่มีเพียงเฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้นประเทศเดียวเลยนะครับแล้วก็เขาไม่เคยขายคนนอกประเทศเลยนะ
ค่ะ
และห้ามหิ้วออกนอกประเทศด้วยปกติเนี่ยที่ญี่ปุ่นจะจำกัดการซื้อครับครัวเรือนละยี่สิบกล่องเท่านั้นนะครับแต่ว่าวันนี้ครับต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศแรกเลยที่ได้ลิ้มรสเลยนะครับเพราะว่าอามาโดเนี่ยเรียกได้ว่าซูมคุยกับ ซี อี โอ ญี่ปุ่นเลยนะครับ
ค่ะ
มาเป็นในรูปแบบซองแบบนี้นะครับและนวัตกรรมเม็ดของเขาเนี่ยก็จะมีสองสีนะครับเรียกว่า double layer ละกันในตัวสีขาวเนี่ยก็จะซึมเรียกว่าละลายนะครับดูดซึมตามในส่วนของทางเดินอาหารกระเพาะอาหารนะแต่ว่าตัวสีส้มเนี่ยจะดูดซึมในส่วนของลำไส้นะครับมีการ test ว่าเขาจะทนกรดทนเบสเนี่ยไปถึงตัวลำไส้ซึ่งตรงจุดนั้นเองนะครับแล้ววันนี้มีข่าวดีด้วยนะฮะใครที่ซื้อสินค้าตัวนี้เพราะว่าเราก็ถูกจำกัดการซื้อเนี่ยหมื่นหมื่นออเดอร์ต่อเดือนนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ใครซื้อ บิฟิน่า อี เอ็กซ์ จากญี่ปุ่นนะครับอามาโดปลดล็อกให้ด้วยครับสามารถซื้อสินค้าอามาโดทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนเป็นวิตามินซีเนี่ยในราคาต้นทุนตัวแทนจำหน่ายได้เลยเหมือนเดินไปซื้อสำเพ็งแล้วได้ของต้นทุนนะฮะอย่างเช่นแบบสมมุติหลายคนคงเคยชินกับคอลลาเจน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม
ค่ะ
ราคาต้นทุนเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่พันหกร้อย เองอ่าแบบนี้นะครับสามารถซื้อได้ถึงสิ้นปีเลยนะฮะวันนี้ปลดล็อกเลยนะครับทุกคนที่ซื้อเนี่ยซื้อสินค้าอามาโดราคาต้นทุนได้จนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับแล้ววันนี้นะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นนะเดี๋ยวค่อยมาเปิดราคากันแต่มาดูของแถมก่อนครับของแถมชิ้นแรกครับเป็น
อืม
พี บี Fiber เป็น Prebiotic นะครับตัวนี้ตัวไฟเบอร์ตัวนี้ต้องบอกว่าขายดีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
โอ้โฮ
ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Amado นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะขอชงให้ดูด้วยนะครับอันนี้เนี่ยการพูดง่ายๆก็คือเหมือนการกินผักนั่นเองนะครับตัวผงของเขาเนี่ยก็จะเป็นผงสีม่วงนะครับเพราะว่าทำมาจากในส่วนของผักหลายชนิดนะครับที่เป็นตระกูลเบอร์รี่สีม่วงแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็คนอย่างนี้เลยนะครับหลายคนบอกว่าเอ้ยไม่เคยเห็นเพราะว่าเวลากินไฟเบอร์เนี่ยจะเห็นมันเป็นเหมือนแบบว่าบวมๆเป็นผงบุกอืดๆเป็นก้อนๆจับๆกันนะครับแต่อันนี้เป็นนวัตกรรมของ Amado ครับเป็น พี บี Fiber ก็คือเอาผักสีม่วงเนี่ยมาบดอยู่ในแก้วแบบนี้แล้วก็กินไปโดยที่ไม่จับตัวเป็นก้อนนั่นเองผสมในน้ำเย็นก็ได้นะครับนอกนั้นยังไม่พอครับแถมนี่ครับ Amado R ครับเป็นในส่วนของ L-Carnitine นะครับเดี๋ยวจะมีภาพสารสกัดขึ้นให้ดูเนี่ยนะฮะหนึ่งกล่องเนี่ยก็มีสิบเม็ดเลยจริงๆ R เนี่ยมาจาก run ก็คือเหมือนกินแล้วไปวิ่งซะสมมุติคุณเรือนขวัญกำลังถูบ้านใช่ไหม
โอ้ค่ะ
หรือว่ากำลังแบบกวาดบ้านเนี่ยถ้ากินตัว L-Carnitine เนี่ยความรู้สึกคือจะมีเหงื่อออกง่ายขึ้นนะครับหรือใครที่วิ่งแล้วรู้สึกโอ๊ยขี้เกียจจังเลยกินสักเม็ดหนึ่งแล้วขึ้นลู่วิ่งไปครับแล้วจะนึกถึงหน้าผมเลยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
วันนี้อยากให้ทุกคนโทรจริงๆเพราะว่าอยากให้ได้กรดอะมิโนตัวนี้ไปด้วยไปกินกับไฟเบอร์ผักด้วยไปกินกับโปรไบโอติกอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นด้วยทั้งหมดผมกำลังจะทำโปรนะฮะที่เรียกได้ว่า combo นะเป็นโปรแกรมให้ทุกคนได้ลองเลยแล้วก็ไปดูแลตัวเองกันนะครับวันนี้เปิดโปรโมชั่นนะครับ บิฟิน่า อี เอ็กซ์ สามกล่องเนี่ยปกติกล่องหนึ่งที่ญี่ปุ่นคือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ สามกล่องคือ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ลดไปเลยครับเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือกล่องไม่ถึงพันนะ
อ๋อค่ะ
นี่ขนาดว่านำเข้ามาแล้วนะครับสามกล่อง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วแถมนี่ครับไฟเบอร์สีม่วงเนี่ยอีกสองกล่องนะครับแล้วก็แถม Amado R อีกสองกล่องไปเลยนะฮะซื้อสามแถมสองแถมสองนะครับจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้กินได้ร่วมกันประมาณเกือบสองเดือนนะครับแต่ตัวไฟเบอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโดสเข้มข้นนะไม่ต้องกินทุกวันนะครับเพราะว่ากินแค่ประมาณสามวันเนี่ยหนึ่งซองก็พอแล้วย้ำเลยนะวันนี้ซื้อโปรไบโอติกอันดับหนึ่งญี่ปุ่นสามกล่องแถม พี บี Fiber สองกล่องแถม Amado R L-Carnitine สองกล่องนะครับทั้งหมดเจ็ดกล่องจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สุดยอดมากเลยนะคะเรื่องสุขภาพทั้งช่วยการปรับสมดุลร่างกายทั้งช่วยการปรับเรื่องการเผาผลาญนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เชนมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ